ใครกำลังมองหาธุรกิจเช่าโกดัง ไม่ว่าคุณจะขายสบู่ขายนมขายทุกอย่างนะครับ คุณสามารถเช่าโกดังได้ในราคาไม่แพง ใกล้กรุงเทพมหานคร วันนี้ผมอยู่ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับเฮียเจ้าของกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับเฮีย
ผมวิจิตรครับ
เฮียวิจิตรครับ
ก็
โกดังอย่างนี้คือภายในมีอะไรบ้างอะเฮีย
ภายในก็เราก็พยายามจะทำให้มัน โล่งเพราะว่าจะได้มีลูกค้ามาเช่าจะได้มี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 บริเวณ จัดเก็บสินค้า ส่วนว่าจะทำยังไงขึ้นอยู่กับลูกค้ามาต่อเติม จะมาทำอะไร ให้เขาทำเอง
ได้หมดเลย
ใช่
คุณผู้ชมครับภายในก็คือจะมีสองห้องน้ำเลยนะ แล้วก็โกดังด้านล่างด้านบนก็จะเป็นชั้นลอย สามารถต่อเติมเป็นห้องนอนทำเป็นไรได้หมดเลย
ใช่แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยว่า
นะครับ
เอาที่เขาเขาเขาต้องการเราก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยข้างในนั้นก็เป็นที่เปล่าๆ
อืมเฮียปล่อยให้เช่านะครับเอ่อชุดละเท่าไหร่ครับเฮีย
อันนี้นี่ หลังหนึ่งเราให้ชุดหนึ่งเนี่ย สองหมื่นห้าพันตอนนี้นะครับราคาโปรโมชั่น ถึงสิ้นปี
สองหมื่นห้าพัน บาทถูกมากๆตรงนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับเฮีย
เออเราอยู่ที่เอ่อถ้าเข้ามาลาดกระบัง สิบสี่ทับหนึ่ง นะครับ เข้ามาประมาณสักห้าร้อยเมตรจะเห็น เซเว่นอีเลฟเว่น กับเอ่อ ซี เจ Mall เราก็เลี้ยวขวาเข้าซอยราชาสอง
ครับ
เราก็เข้ามาประมาณ สักสามร้อยเมตรมั้งครับ ก็จะเห็นโกดังอยู่ซ้ายมือ
นี่ฮะใครสนใจนะอยากจะเช่าโกดังนะเฮียถามนิดนึงฮะแล้วก็มีการมัดจำหรือว่าเซ็นสัญญาเนี่ยมันกี่เดือนนะเฮียถึงจะเช่าได้ฮะ
ก็มาตรฐานครับมาตรฐานก็คือ เอ่อประกันสองเดือน ค่าเช่าเดือนสุดท้ายเดือนหนึ่ง
ครับ
นะฮะแล้วก็ประกันมิเตอร์ไฟมิเตอร์ประปาอันนี้นี่มันก็ไม่ไม่ไม่กี่ตังค์ครับก็
นี่ฮะใครสนใจอยากจะเช่าโกดังขอเบอร์ก่อนเลยครับเฮีย
เอ่อเบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่
มาครับคุณผู้ชม
ผมวิจิตรครับ
เฮียวิจิตรนะนะฮะก็เบอร์เดี๋ยวผมขึ้นให้นะนะครับเดี๋ยวจะเอากุญแจด้วยคุณผู้ชมคือตรงเนี้ยของเฮียนี่คือเป็นประตูบานเอ่อบานม้วนแบบไฟฟ้าเลยนะครับฝั่งนี้ยังไม่ได้เปิดนะเดี๋ยวผมจะพาชมที่เปิดก่อน
ครับ ใช่
สิ่งที่จะได้คือที่จอดรถด้านหน้าใช่ไหมครับเฮีย
ถูกต้อง
จอดได้สองคัน
ได้เบียดเบียด
นะครับนี่ฮะแล้วก็ประตูมีเหล็ก
เหล็กดัด
เหล็กดัดให้เป็นแบบว่าป้องกันได้เลยนะครับนี่ฮะจอดรถรับของนะฝั่งนู้นนี่คือเป็นรีโมทเดี๋ยวขอรีโมทหน่อยฮะนี่ฮะของเฮียคือเรามีรีโมทแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
คือสิ่งที่ผู้เช่าจะได้ใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับ
เขาจะได้รีโมทแบบนี้นะพี่ๆสองหมื่นห้าพันได้ประตูม้วนรีโมทเนี่ยคุณเช่าได้เลยนะนะครับใครเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะจะทำที่เก็บของไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแพทย์เก็บของทุกอย่างได้หมดเลยนะครับนี่ฮะเฮียครับ ประตูเปิดได้แบบนี้นะครับเข้ามาก็คือเราทำให้ทางลูกค้าเป็นโล่งๆแบบนี้เลย
ใช่ครับ ให้โล่งอ่า
ใช่ไหมครับเฮีย
คือแล้วแต่แล้วแต่จุดประสงค์ลูกค้าจะทำยังไงจะกั้นห้องจะกั้นทำสต็อกทำอะไรยังไงแล้วแต่ลูกค้า
ได้หมดเลยจะมาต่อเติมเพิ่มเติมกั้นเป็นห้องด้านบนทำอะไรได้หมด
ห้องบนเออเป็นออฟฟิศเป็นอะไรเราก็ทำไฟฟ้าไว้ให้แล้วก็คือ
ทำไว้ให้หมดแล้วนะครับคุณผู้ชมไฟก็มีเปิดนะเดี๋ยวผมเปิดไฟตรงนี้ก็คือจะเป็นพื้นขัดมันนะฮะเดือนละ
ครับ
สองหมื่นห้าพัน นะครับผมว่าคุ้มค่านะนะครับได้แบบนี้เลยนะฮะอ่ะเฮียฮะตรงนี้ก็คือต่อเติมเป็นห้องตรงนี้ก็ทำได้หมดเลยไม่ว่ากัน
ได้จะเก็บของจะต่อจะทำอะไร
นะฮะจะสัญญาหนึ่งปีสัญญาห้า หก เจ็ด แปดเดือนไม่ว่ากันได้หมด
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะคือตอนนี้มีสองหลังเพิ่งจะทำเสร็จสองชุดนะฮะถ้าใครเหมาก็คือสมมุติถ้าเขาเขาขอเหมา
ใช่ ใช่
สี่หมื่นห้าพัน เฮียทั้งสองอันนะ
อันนั้นต้องเข้ามาดูก่อนดูสถานที่ก่อน
อ๋อต้องเข้ามาดูก่อน เขา
ดูสถานที่ถ้าชอบใจแล้วค่อยว่ากัน
โอ้โหคุณผู้ชมดีมากนะนะฮะแต่ถ้าใครเอาล็อกเดียวเนี่ยสองหมื่นห้าพัน
<laughs> เออ
เฮียเฮียทำว่าห้องน้ำไว้ให้กับทางผู้เช่าดีมากครับเฮียตรงนี้คือเฮียให้เป็นชักโครกวันพีซเลย
ถูกต้อง
ห้องน้ำใหญ่ๆแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมมีฝักบัวอาบน้ำยังไม่หมดโจทย์ของเฮียคือทำสองห้องเลย
ใช่ ใช่
ทำไมอ่ะเฮีย
ก็คือผู้ชายห้องผู้หญิงห้อง
อ๋อ เฮ้ยคุณผู้ชมดีไซน์ดีนะไอเดียดีทั้งสองห้องเหมือนกันและชักโครกก็เป็นคอตโต้ด้วยเราจะมาเช่าผมบอกเลยคุ้มค่า
<laughs> เออ แล้วถ้าแล้วถ้าใครจะติดเครื่องทำน้ำอุ่นก็มีเราเดินไฟไว้ให้แล้ว
นะครับ แต่คุณก็ซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นมาติดเอง
เออ
นี่เป็นไงนะฮะปั๊มน้ำถังน้ำเรามีไว้ให้หมดเลย
ใช่ปั๊มน้ำ
คือเอาง่ายๆเตรียมอุปกรณ์เข้ามาได้เลยทุกอย่างไม่ไม่ต้องซื้ออะไรเข้ามาแล้ว
ถูกต้อง
นะครับแล้วด้านบนเฮียดีไซน์ด้านบนเฮียดีไซน์ไว้เป็นยังไงเป็นแบบไว้เก็บของเนี่ยเหรอเฮีย
ก็เผื่อว่าลูกค้าเขาอยากจะทำเป็นออฟฟิศ
ครับ
นะฮะทำเป็นออฟฟิศก็ มันก็ทำเป็นออฟฟิศได้
นี่คุณผู้ชมด้านบนจะทำเป็นออฟฟิศทำเป็นอะไรได้เลยนะนะครับคือหลังเนี้ย สองหมื่นห้าพัน บาท
ใช่
ก็คือจ่ายจ่ายมัดจำล่วงหน้ากี่เดือนนะเฮีย
ประกันสองเดือน
ประกันสองเดือน
เอ่อแล้วก็ เดือนสุดท้ายเดือนหนึ่ง
ก็คือผมต้องจ่าย
ก็คือสามเดือนก็รวมกัน
ผมต้องจ่ายทั้งหมดเอ่อ เจ็ดหมื่นห้าพัน เฮีย
ใช่
นี่คุณผู้ชมนะแรกเข้า เจ็ดหมื่นห้าพัน ประกันเดือนสุดท้ายแล้วก็จ่ายล่วงหน้าสองเดือน
ใช่
ใช่ไหมฮะป้องกันไว้เนาะ
ใช่
นี่ฮะคุณผู้ชมขอพิกัดอีกรอบหนึ่งเฮียแล้วก็ขอเบอร์โทรด้วยครับ
ของเราอยู่ที่ ลาดกระบัง สิบสี่ทับหนึ่งนะครับ เข้ามาประมาณ ห้าร้อย เมตรจะเห็น เซเว่น อีเลฟเว่น อยู่ซ้ายมือ ซี เจ มอ อยู่ขวามือเราเลี้ยวขวาเข้ามาซอยนั้น ซอยซอยนี้เขาจะเรียกซอยราชาสอง จากราชาสองเข้ามาเนี่ยก็ประมาณสามร้อยเมตรจะเห็นโกดังเราอยู่ซ้ายมือ
อืมนี่ฮะขอเบอร์หน่อยครับเฮีย
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่
ติดต่อที่เฮียวิจิตรได้โดยตรงนะครับเจ้าของนะครับขอบคุณมากนะครับเฮียครับ
โอเคครับขอบคุณครับ